นี้จะเป็นวันที่เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้ว
เราถือโอกาสนี้รีวิวบ้าน
อะไรเงี้ยเพราะต้นไม้เราเยอะมาก
อ่าพื้นที่สี
แล้วก็มีเสือดำเราเลี้ยงเสือดำใช่ไหมและนี่คืออะไรรู้ปะที่อาบน้ำเดี๋ยวเราจะวาร์ปจากเด็กบ้านไปเป็นเด็กหอไฟดับจ้า
หลับเฉยเลย
ถ้าถึงเช้าเราจะทำอย่างไร เราจะนอนแบบใด
Film Yahoo
โอเค วันนี้จะเป็นวันที่เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วไปใช้ชีวิตเด็กหออีกตามเคยนะคะ
โอ้โหที่นี่สบายอ่ะเห็นไหมบ้านเราแบบ
นี่คือว่าเราเอง
กว้างขวางเราถือโอกาสนี้รีวิวบ้านใช่ไหม
เออใช่คือว่ามีเพื่อนหลาย ๆ คนที่แบบว่าเห็นเห็นบ้านเราจากที่แบบลง story ลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจะถามแบบว่าบ้านมึงอยู่บนดอยเหรออะไรเงี้ยเพราะต้นไม้เราเยอะมาก
อ่าพื้นที่สี นะครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟเมื่อก่อนเราเคยมีร้านกาแฟหน้าบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปแล้วเพราะว่ายัง
ยัง
เพราะยังไม่พร้อมต่อการขายนะคะเพราะคิดว่าเดี๋ยวปรับปรุงอะไรอีกหน่อยค่อยว่ากันในอนาคตใช่ไหม
ใช่
เออใช่แล้วก็ทีเนี้ยเพื่อนก็ชอบถามว่าบ้านมึงอยู่ในป่าเหรอจริงๆบ้านเราอยู่ค่อนข้างที่จะชานเมืองเนาะไม่ถึงกับในเมืองแต่ก็ไม่ถึงกับนอกเมืองก็คือว่าอยู่
เออ ถือว่าติดถนนใหญ่เลยนะเนี่ย
แต่ว่าพ่อเราอ่ะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มาก
เขาชอบธรรมชาติ
ดู อันนี้คือพ่อปลูกหมดเลยนะไม่ใช่เป็นแบบขึ้นเองนะเนี่ย ทุกต้นเลยพ่อปลูกหมดเลยแล้วจนแบบว่ามันเติบโตเติบใหญ่ภาคเหนือฝนตกกลายเป็นแบบนี้ กลายเป็นนึกว่าอยู่ในป่านะคะตอน
เนี่ยมามาดูฝั่งนี้กันมาอันนี้คือบ้านเรายาวไปถึงแนวรั้วฝั่งนั้นเลยฮะ
ใช่นี่คือบริเวณบ้านช่วงนี้หน้าฝนอ่ะหญ้าก็คือขึ้นไวมากทีนี้พ่อตัดไปรอบมือนะ
ที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่โอเค ใช่ใช่
ใช่ไปเดี๋ยวไปดูที่บ้านที่เราอยู่ว่า
ยา ยาคา
จริงๆวันนี้เราต้องออกประมาณหกโมงหรือทุ่มมาฝนตอนแรกออกทุ่มแต่ว่าเครื่องดีเลย์เป็นสองทุ่มก็เลยโอเคมีเวลานะคะมารีวิวบ้านดีกว่าไหนๆเพื่อนก็คิดว่าบ้านเราติดดอยละเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนู่นพอตีกอล์ฟอยู่แล้วหรอ
ออกทุ่มหนึ่ง เครื่อง ใช่ นะ
นะเห็นไหม
เฮ้ยเราเรารีวิวหน้าบ้านตรงนี้ก่อนดีกว่านี่
อารีวิวนะว่าตรงนี้ก็จะ
นี่
feel แบบแบบต้นไม้ป่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากจะมา present มากเลยดอกบ้านเราสวยไหมมาดูดอกลีลาวดีบ้านเรานะ นี่ก็คือโซนหน้าบ้านของเรานะคะทุกคนพอเข้ามาก็จะเจอ แล้วยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้โอ้ยยุงยุงเข้ายุงเข้า นี่ฮะ
เจอโซนรองเท้า
เราจะไม่ซูมแล้วรองเท้ามันเยอะมาก
อ้าวบ้านคนอยู่อาศัยมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนเพราะฉะนั้นจริงๆเรายังไม่ได้ไปไหนหรอกอันนี้สะพายเป็นเพราะเป็นอะไรอันนี้ก็คือโซนห้องนั่งเล่น
อ่า
คิดว่าเป็นห้องที่เราอยู่มากที่สุดตอนที่กลับบ้านมาเราจะอยู่แต่โซนนี้เลยเพราะว่า
พอมีโซฟา มีทีวีพร้อม
ใช่มีทีวีดู Netflix ดู
ช่องใครเนี่ย
แจ็คแป๊บโฮไง
<laughs>
เพิ่งดูเขาขายของอยู่ ก็จะเป็นห้องที่เราอยู่บ่อยมากที่สุด แล้วก็เวลาถ่ายงานถ่ายอะไรเงี้ยก็จะส่วนมากจะถ่ายห้องนี้เพราะว่าไฟค่อนข้างสว่างนะคะ
ใช่
เออ
เรามีไฟหลายดวงตรงนี้
ใช่เรามีไฟเยอะเราก็เลยชอบมาถ่ายตรงเนี้ยเป็นสตูดิโอ
ใช่ใช่
แล้วก็เข้ามาอีก ก็จะเป็นบ้านแบบค่อนข้างงงๆนะ จริงๆบ้านเราค่อนข้างงงๆ ก็จะมีบันไดขึ้นไปตรงนี้ อันนั้นคือห้องเราอยู่ด้านบน
มีห้องอยู่ตรงนี้ยาวไปตรงนั้นเลย
ใช่ ห้องนอนเราอยู่ด้านบน ส่วนโฟนอะห้องอยู่ตรงนี้
อยู่ด้านล่าง
ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆ ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าเป็นห้องโถงนะคะ
เป็นห้องที่ระหว่างกลางบ้านแล้วกัน
เรียกว่าห้องเก็บหนังสือพ่อดีกว่า ด้วยความที่พ่อเป็นนักกฎหมายใช่ไหม หนังสือเยอะมาก ดู เนี่ยประมวลกฎหมายฎีกา เป็นหนังสือกฎหมายทั้งนั้นเลยจริงๆ
ยังไม่พอนะ
ยังไม่พอ เป็นชั้นเลยจ้า อะไรก็ไม่รู้จ้า แล้วไม่ใช่หนังสืออะไรนะ หนังสือกฎหมาย แล้วโซนต่อมาจะเป็นโซนเหมือนแบบแบ่งแยกนะ ค่อนข้างที่จะแบ่งแยกระหว่างพ่อกับแม่จะอยู่โซนหลังเลย
นะชอบอยู่ตรงนี้ชอบนั่งตรงนี้
เนี่ยชอบอยู่โซนนี้ส่วนเราอ่ะจะชอบอยู่โซนนี้
เราชอบอยู่ด้านหลัง
นี่เราชอบอยู่โซนนี้
เพราะว่าตรงนั้นมีแอร์
ตรงนั้นมีแอร์ อันนี้จะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่ อันนี้แม่ชอบมารีดผ้ากองใหญ่มาก ชอบรีดมากเลย พอแบบร้อนๆบอกว่าเนี่ยแม่ยังไม่ต้องรีดหรอกอากาศร้อน ไม่เป็นไรแม่อยากรีด แต่ก็กองเท่าไหร่แอบเมาแม่
<laughs> ไม่รีบ เขาได้ยินอยู่
ใช่น่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกงออกกำลังกายอะไรของแม่นะชอบ
เออชอบมาเล่นโยคะอะไรของเขาก็
อะไรแบบนี้ เออ นี่ก็ต่อมาก็จะเป็นโซนห้องครัว ก็อาจจะบอกว่ารกๆหน่อยนึงเพราะว่ามันคือบ้านคนอยู่ อย่างที่บอกมันคือเรื่องปกติ อืมนี่กล้วยเพิ่งซื้อมา
มีกล้วยวาง <laughs> กล้วย
อันนี้เพิ่งซื้อมาให้นก เพราะพ่ออะแบบว่าด้วยความที่อยากรักธรรมชาติมากนะเห็นปะเดี๋ยวนอก เออ ก็จะเจอนกเจออะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าเจอนกก็เลย
ซื้อกล้วย
บอกแม่ซื้อกล้วยมาให้นก
แต่ไม่มีกล้วยสุกนะซื้อกล้วยดิบมาเฉยเลยนะ
ใช่ นี่ก็เป็นโซนห้องกินข้าวฝั่งนี้ ห้องกินข้าวนะคะ
มีทีวี
อ๋อ อยากจะภูมิใจนำเสนออย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยที่พื้นที่ดินอะข้างๆเราอะตัดไปหมดแล้วเว้ย แล้วมันเห็นเป็นดอย เนี่ยคือมองทะลุมาตรงนี้คือเห็นเห็นเป็นแบบดอยเลยเว้ย เห็นไหม
เฮ้ยฟิล์มมีแมวอยู่ตัวนึง
โอ้ไอกะทินั่นคือสัตว์เลี้ยงเราเองหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ และนี่คือโซนหลังบ้านห้องครัวนะคะ เดี๋ยวจะไปดูโซนซักผ้า นี่คือโซนหลังบ้านของจริง อันนี้มีแบ่งเป็นครัวไทยด้วยนะ ครัวที่แบบว่าใช้ทอดปลาน้ำมันกระเด็น
ใช่ ใช้ผัดอะใช้ผัดแบบว่า
นั
กลิ่นห่อมๆนะ
นเจ้าของห้องครัว แม่ เออนี่ก็คือโซนครัวไทยที่แบบว่าเขาชอบต้องผัดแบบน้ำมันกระเด็นเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยสามารถจะทำข้างนอก
อันนี้เครื่องฟิตเนสที่กลายเป็นราวตากผ้าเลย
ฟิตเนส โฟนไม่เล่นล่ะ
<laughs> ฝนไม่ได้มาเล่นตรงนี้ นี่คือโซนซักผ้าของเรา
ใช่นี่คือโซนซักผ้าจะมีแบบว่าที่ตากผ้าแล้วก็เราเลี้ยงเสือไว้อยู่สองตัวนะคะ
เฮ้ยทำไมมัน
พอออกมาก็ก็จะเจอเป็นสวนแบบนี้
ใช่ เป็นสวนแบบว่าเราเตะบอลได้
เออก็คือสวนหน้าบ้านพ่อก็ชอบมาตีกอล์ฟพ่อจะมาตีกอล์ฟตรงนี้ก็จะโดนหัวแมว แล้วก็มีเสือดำเราเลี้ยงเสือดำใช่ไหมพ่อ <laughs> ไปเราไปสัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์เสือกันเถอะ เราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะเสือขาว สวัสดี
สวัสดีลูก
สวัสดี อ้าว ไม่สู้กล้องนะครับ ไม่สู้กล้องกันนะครับตอนนี้นะครับ
กัด
อ่านี่ก็คือเสือดำกับเสือขาวของบ้านเรา
อืมเป็นเสือที่อ้วนมาก
เออเอาคุณสัมภาษณ์มันดิดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ อ่ะอันนี้คุณชื่ออะไรครับ ฮะคุณอย่าหลบกล้องครับคุณชื่ออะไรครับ เสือบ้านนี้ค่อนข้างที่จะกลัวกล้องกันนะ ไหนสัมภาษณ์ครับคุณชื่ออะไรครับ
สัมภาษณ์หน่อยฮะ
เอามาอยู่แล้วครับมาอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไรขี้เขินนะ
ขี้เขินนะสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ฮะหูเริ่มรูปด้านหลังฮะ
ผมชื่อนายโกปี้ครับ
เยอะก็ปี
ชื่อเล่นชื่อปีครับ
อ๋อเพราะว่าตัวดำปีนะครับ
โอ้ยุงกัด
กัดเยอะ
ยุงกัดยุงกัดยุงกัด นี่แล้วก็จะมีโทรโข่งที่ ดังในทุกวันว่ากินข้าวกินข้าวกินข้าวแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์บ้านแมวนะคะจริงๆเรามีบ้านแมวที่พ่อสร้างเอาไว้ด้านหลังนู้น และนี่คืออะไรรู้ปะ ที่อาบน้ำ
แมว
อาบน้ำคน
คนทำไมมาอาบตรงนี้
อาบน้ำพ่อที่อาบน้ำธรรมชาติ
อ๋อ ก็คือ ก็คือแบบว่าทำกำลังทำสวนเสร็จ
ใช่พอทำสวนเสร็จจะได้ล้างตัวตรงนี้
อ๋อ จะไม่ต้องไปเลอะในบ้าน
เออนี่คือบ้านแมวนะคะ
นี่นี่บ้านเจ้า
นี่เจ้าของบ้านกำลังจะเข้าไปแล้ว
เข้าบ้านปึ๊บ นั่น
นี่บ้านโกปี้เข้ามาก็จะมีอาหารเพียบพร้อมเต็มไปหมด อร่อยไหมครับ โอเคไม่ตอบนี่ ก็จะมีที่นอนเพราะว่าแมวที่นี่ชอบแบบดูมันชอบข่วนนะนั้นมากซื้อของเล่นมาให้ไม่เล่นแต่ว่าชอบข่วนกล่องลังมากที่สุดแล้วก็ชอบเข้าไปนอนในตะกร้าด้วยแบบนี้ กับกล่อง ของโปรด ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนก็คือโรงจอดรถ แบบนี้ แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
มีรถอยู่สามคันนะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเตรียมตัวไปสนามบินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตกเครื่อง เพราะว่าเราวิ่ง <laughs> คลิปที่แล้วอะคลิปฟุตหายอะจริงๆเราวิ่งขึ้นเครื่องบินสนุกมาก แต่ว่าฟุตหาย จบ
เสียดายมาก
จบ เดี๋ยวเราจะวาร์ปจากเด็กบ้านไปเป็นเด็กหอ
เราจะว้าไปสนามบินก่อนอย่างแรกอะ
เราวาร์ปไปกินข้าวก่อนตอนนี้ โอเค นี่ก็คือการทัวร์บ้านระดับหนึ่ง อาจจะยังไม่ได้ละเอียดมากแต่ว่าคร่าวๆบอกเพื่อนเพื่อนว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ในป่านะว่าแค่พ่อชอบปลูกต้นไม้เฉยๆพื้นที่สีเขียวโอเค
บ้านเราไม่ได้อยู่บนดอย พื้นที่สีเขียวเยอะ ดูติดถนนนะ
ติดถนนติดถนน
<laughs> บอกไว้ก่อน
เออเนื้อเนื้อทอดนะฮะ
มีแกง
มีแกงเห็ดถอบ สไตล์แม่สไตล์ <laughs>
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้วรู้
เราอยู่ที่ แล้วเราก็จะวาร์ปไปอยู่ที่กรุงเทพ <laughs> แบบอัตโนมัติ ค่ะ ไปกรุงเทพค่ะ สองค่ะ ขอที่นั่งติดกันนะคะ ได้นั่งที่นั่งไหน ริมทางเดินเหรอ
ยี่สิบแปด เอช กับยี่สิบแปด เจ
โห วันนี้เราได้นั่งท้ายเครื่องบินนะคะ
ก็เพราะว่าเรามาแรกๆเลยนั่งท้าย
จริงเหรอ
ก็คนที่มาแรกจะได้อยู่ด้านหลัง
โถเอ้ยขณะนี้ได้เวลาที่ต้องเข้า เกตแล
Yes sir.
้ว
Yes.
เหมือนว่าฝนจะโดนครีมกันแดด ฮัลโหล พ่อกลับยังอ่ะ ของโฟนครีมกันแดดมันติดมา พ่อมาเอา พ่อมาเอาด้านหน้าเนาะ โอเค
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมครับ
มาด้วยกันค่ะ
ต่อผู้โดยสารรออยู่ด้านในนี้ครับ
ได้ ครับ ตอนนี้โฟนเอาครีมกันแดดออกไป เพราะว่าเขาบอกว่าเอาไปให้ญาติไว้ได้ จะไม่ต้องทิ้ง แล้วเมื่อกี้อ่ะ จริงๆป่ะ เครื่อง delay อีกแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะ เราโดน delay เครื่องบินเป็นสามทุ่มอ่ะ ขัดจังหวะ ไม่มีมารยาทในการพูดที่ดี โอเค ตอนนี้นะคะ เรา delay เป็นสามทุ่มสิบห้านาที แต่ตอนเนี้ย เพิ่งทุ่มห้าสิบสามเว้ย คือ <laughs> ชั่วโมงกว่า <laughs> อ่า พูดอะไรกับกล้องซิชั่วโมงกว่า
โคตรนานครับทุกคน
เราต้องไปถึงที่กรุงเทพประมาณสี่ทุ่มกว่า ซึ่งก็ดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงว่าจะมีแท็กซี่อยู่ไหมนะคะ ตัดคลิปรอแล้วล่าสุด คิดว่าจะลงพรุ่งนี้น่าจะทัน เราดูได้จ้า ถึงเวลาแล้วแต่ว่าคิดว่าเราน่าจะต้องขึ้นก่อน เพราะว่าเราอยู่ด้านหลัง
ใช่
เออถ้าไม่มีคนมานั่งตรงเนี้ยก็เสร็จโจรเราจะขยับมาเราก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ที่ดีจัดเพราะมีสองหน้าต่าง
กำลังภาวนาอยู่ไม่ให้คนขึ้นมา
ทุกคนจริงๆมีคนมาอยู่แต่ว่าขอให้นั่งริมหน้าต่างดีใจ
เย่
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารครับจากห้องเครื่องบินนะครับ
เข้าทาง
ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ เมื่อ กี้เขาประกาศว่าฝนตกก็เลยต้องขึ้นได้ตอนสามทุ่มสามสิบ
In Bad at สุวรรณภูมิ All the culture is
อีกครึ่งชั่วโมง ต้องนั่งรอที่นี่
to.
ตอนนี้ถึงแล้วข้างนอกฝนตกด้วย รอคนอื่นไปก่อนเนาะ
ใช่รอเลย
ว้าไฟออก เอาล่ะเราจะไปเรียกแท็กซี่กันอย่างไร
ของเรา
อ๋อโอเค
ที่จะปวดขี้
ไม่ปวด <laughs> โฟนนั่นแหละ
ไม่ก็เพียงบอกก่อนได้
ปวดหลังบอกว่านั่งแล้วมันปวดหลัง <laughs> ไม่ใช่ปวดที่จำได้ไหมทางลัดไปแท็กซี่
จำได้มาทุกวันมาทุกรอบ
ทุกวันได้ยังไง
มาทุกรอบ
ถ้าใครอยากรู้ไปดูคลิปก่อนๆได้อาจจะเข้าใจอยู่บ้าง
มาหาหอ ทางลัด
ทางลัดเข้าไป รับปะ
รับลุกลับ
รับปะ <laughs> โอ้ อุ้ยตรงนี้มีแท็กซี่เยอะนะแต่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นอ่ะ จะมีแท็กซี่หรือเปล่าเพราะเราต้องเข้าไปทางนู้น โอ้โห ฝนตกกำลังลื่นมากๆลื่นมากๆ ตอนนี้นะคะเราซุยกันอีกแล้วค่ะเปียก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  มาถึงกรุงเทพก็คือเปิดมาด้วยฝนไปเลยจ้า มีแท็กซี่อยู่มีแท็กซี่อยู่ เปียกฝนไปหมดเลย มืดหมดเลย
ไฟดับจริง
เอาละ ไฟดับจ้า
ดับเฉยเลย
มืดหมด เปิดต้อนรับก่อความซุยมากับการไฟดับทุกตึกงงมาก ลิฟต์ขึ้นไม่ได้อีกสภาพ
สภาพจัด มีแค่ไฟ
ใช่มีแค่ไฟสำรองแล้วห้องเราก็จะมืดๆอะนะ
ที่เปิดไว้
อ๋อมองไม่เห็นอะไรเลย
มืดตึ๊ดตื้อ มืดตึ๊ดตื้อเราต้องเปิดผ้าม่านเพื่อให้มีไฟหน่อย
เออ ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิม
เพราะด้านนอกก็ไม่มีไฟ
ดูด้านล่างก็โคตรมืดอะ มืดมาก ดูว่าไฟฉายได้เสียบแบตไว้ไหมโอ้ยอ่อนมาก ในห้องก็คือแบตแข็งแรงเหลือแค่นี้
เนี่ยมันเริ่มกระพริบแล้ว
มันเริ่มกระพริบแล้วเนี่ย
แป๊บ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 แล้ว
โอ้ยตายตายตายสรุปความกังวันนี้นะคะโฟนแบตหมดดีที่มี power bank สองเครื่อง delay เป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงกว่าจะได้มาถึง
เออดีเลย์โคตรเยอะอ่ะ
ถึงนี่เกือบเที่ยงคืนพอมาถึงไฟดับอีกข้าวยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยข้าวไม่
ดีนะกินเนื้อทอดกับแม่มาก่อนแล้วตอนเย็นๆน่ะแต่ยังหิวอีก ดูดิคนอยู่ด้านล่างเต็มเลยมืดมาก จะลงไปข้างล่างกันว่ะเพราะในห้องร้อนมากแล้วที่ที่แย่คืออะไรรู้ปะพอไฟดับฝนตกไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ลำบากแต่ในห้องไม่มีลมเลยอะในห้องร้อนมาก
ว่า อยู่ที่ เออร้อนจัดเลย
ไปเราเดินไปทางนู้นไหม
ไป
เราจะไปดูว่าที่เซเว่นไฟดับจะยังเปิดได้ไหม
โอเคยังเปิดไหม
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสว่ายังเปิดไหมว่าแบบเขาคิดตังค์ได้ไหม
ยังเปิดไหม เออ ไม่ไหวนะ
ก็ตก ทุกที่ค่อนข้าง มืด <laughs> วันนี้เนาะเหมาะกับการแบบว่า
พอการทำสารคดีอ่ะ
เออ ไอ้นิติบุคคลอะทักมาบอกว่า เรียนท่านเจ้าของผู้ร่วมพัก
อาศัยฝ่ายสื่อสารเหตุการณ์ไฟดับตามวิดีโอซึ่งเป็นเหตุไฟดับขัดข้องบริเวณหน้ามาร์เก็ตเพลสขณะนี้ไฟยังไม่สามารถแก้ไขได้คาดว่าไฟฟ้าจะดับเป็นเวลาหลายชั่วโมงการไฟฟ้ายังไม่สามารถให้คำตอบได้
จบ
<laughs> ถ้าถึงเช้าเราจะทำอย่างไร เราจะนอนแบบใด
จบกันนะ
และนี่คือบรรยากาศของเซเว่นในตอนที่ไฟดับ
มีคนซื้อของอยู่เลย
มีคนซื้อของด้วยเหรอ
เออ
เออ เข้าไปซื้อของดีกว่า คาดว่าเซเว่นน่าจะไม่เปิดและประตูก็ปิด เพราะประตูต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
เออ
แม้แต่เซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ซื้อของกินไม่ได้นะคะตอนนี้นะคะ เออด้านหน้ารอดเหรอโฟน <laughs> กล้องมัวจัดอะอยู่ในที่มืด
โคตรเจ๋ง
นะคะเราหนีจากเมืองไฟดับด้านหลังมืดมากโฟนลองยืนดิยืนตรงนี้ เออเมืองไฟดับ
เมืองล้างเลยอ่ะ
เหมือนเมืองร้างเลย เราออกมาสู่เมืองศรีวิไลแล้ว โอ้ย มืดไปหมดมองอะไรไม่เห็นอย่างน้อยก็มาหาอะไรกินก่อนแล้วกันเซเว่นนี้
ทางร้านทุกคน
เราหนีมาอยู่หน้าโครงการกันหมดเลย เป็นการกลับกรุงเทพที่
เซ็งที่สุด
ค่อนข้างหนักหน่วงที่สุดที่เคยเจอมา
เห็นว่าฝนตกจะตกสองสามวันเลยอ่ะ ฝนตกหนักเออกรุงเทพฝนตก
จริงเหรอ
เวลาเที่ยงคืนสี่
เที่ยงคืนสี่นาที เรามานั่งอยู่หน้าโครงการแบบงงๆนะคะเรามาเช็คในกลุ่มลุมพินีเขาบอกว่า A เอ สี่ไฟมาแล้วค่ะเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วเนี่ย เอ สี่ ไฟมาแล้ว ตอนนี้มีอะไรกินอยู่ไหมไฟมาแล้วนะทุกคนอ้าวตอนนี้เห็นเขาลงในกลุ่มว่าไฟมาแล้วดูซิว่าจะมาจริงหรือหลอกทุกคนไฟมาแล้วจริง
นี่มันมาแค่ตรงนี้หรอ
<laughs> ไม่รู้อะไปดูไหม
มาจริงปะ
มาจริงของแท้
โชคดี
นึกว่าจะไม่ได้อยู่แอร์ละนี้เราได้ข้าวเอาข้าวอยู่บน
นี่
ข้าวและน้ำเพราะว่าอีกหนึ่งความซวยคือลืมสั่งน้ำน้ำหมดก็ต้องซื้อน้ำขวดใหญ่ไปด้วย
เราไฟก็ติด จบ เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะ
เออดีดี
ไฟมาก็คือจบละไป เดินผ่านสี่สิบกว่าตึกเข้าไปด้านใน
โก้
มาถึงตึกสี่เอ้า
ดับ แต่แต่ตรงนู้นติด แต่ตรงนี้ดับ
เอ้า เอ้า
ทำไมวะ
อันนี้แบบ real time นะคะถ้าเกิดว่าไม่เปิดแฟลชเลยอ่ะจะไม่เห็นหน้าคนเลยเว้ยนี่คือเปิดไฟมือถือแล้วลองปิดไฟมือถือดิ นี่คือไฟฉายที่
ไม่มีอะไรแล้ว
ที่ไม่ได้ชาร์จไว้ได้เท่านี้
โคตรเบาอ่ะ
โอเคเอาเถอะเรามากินข้าวนะคะเราจะมาเปิดแสงตรงหน้าจอตรงนี้ให้สุดโชคดีที่ชาร์จแบตมาไว้อะก็วิธีเอาตัวรอดก็คือเราจะเปิดหน้าต่างไว้อย่างนี้เลยเพราะว่า
ก็ได้รับลมภายนอกหน่อย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากในห้องนิติเพิ่งทักมาบอกว่าตอนนี้ตึก A กับตึก B อ่ะด้านหน้าคือแก้ไขได้แล้วแต่ว่าตึก C D E F อ่ะยังอาจจะประมาณ สองสาม ชั่วโมง
ก็คือเช้าอ่ะแหละ
เช้าพอดีพอตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วพระอาทิตย์พระอาทิตย์เข้ามาทำหน้าที่แล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
โอเค
คุณว่ามันจะมาตอนกี่โมงอ่ะลองลองลองมาเดากันทายกันได้เลยนะตีสี่อะตอนนี้กี่โมงตอนนี้ตีหนึ่งสี่นาทีคิดว่าประมาณตีสามมา
เพราะว่าตีสี่ ไม่มีทาง
เอ้ยตีสองครึ่งอะตีสองครึ่ง
ปิดไฟสองหน้าเขาเห็นหมด
เขาเห็นแต่จะดูว่าสองคนนั้นขึ้นไปชั้นไหนนะคะ ชั้นหกแล้วโหเดินขึ้นไปชั้นเจ็ดอย่าบอกว่าอยู่ชั้นบนสุดนั่นน่ะอ๋อน่าจะอยู่ตรงชั้นหก
ยังยังขึ้นอีก
ยังอีกเหรอโหขึ้นไปอีก ชั้นเจ็ดละ
เขาเหนื่อยเนาะ
โหคนที่อยู่ชั้นสูงๆแล้วไฟดับอะคือสุดมากอะ
นั่นนั่นนั่น
ชั้นแปดชั้นบนสุดจริงด้วยวะ
เขาอยู่ชั้นบนสุดเลยอ่ะ
เอออยู่ชั้นบนสุดแล้วไฟดับอะโอ้โหเห็นใจเลยจริงๆ
ลิฟต์ก็ไม่มี
อืมกล้องนี้ไม่โฟกัสแหละมันหาจุดโฟกัสไม่ถูกมันมืดเกิน
มันมืดมันมืด
ตอนนี้นะคะทุกคนเปิดหน้าต่างปุ๊บยุงเข้าเต็มห้องแล้วล่าสุดไปเราอยู่ด้านล่าง ตีหนึ่งยี่สิบแล้ว โอเคคาดว่าจะโต้รุ่ง
สบายอยู่ด้านบน
เออเอาเถอะ นั่งตรงนี้แหละ เป็นตึกที่มีไฟสำรองด้านล่างอะ
โชคดี
ตึกนู้นไม่มีตึกนู้นไม่มีแต่เราจะอยู่ในสปอตไลท์ทุกคนจะเห็นแล้ว
โชคดีนะตึกเราแบบนะ
เออ ตอนนี้นะคะอยู่สู้ยุงไม่ไหวอีกแล้ว
เราจะไปเดินเล่นเนี่ย
เราจะไปเดินเล่นกัน
อย่างน้อยเดินก็ร่างกายยุงไม่เข้ามาใกล้เรา
เออแบบเพลงเสียงนี้ขึ้นเลยอะที่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยตอนตีหนึ่งกูมาเดินเล่น
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะ ดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ
อยู่บ้านเป็นยังไงนะ
นอนแอร์เย็นเจี๊ยบอะไรเงี้ย
เอออยู่บ้านนอนไอเย็นเจี๊ยบแล้วเนี่ยแล้วมันแจ็คพอตวันที่เรามาพอดีไง
เออ ตรงนี้นอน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 อยู่บ้านอีกสักคืนสองคืนเนี่ยเรามาผิดวัน
พอมาถึงปุ๊บดับเลย เออแจ็คพอตถ้าเราแบบช้ากว่านี้วันหนึ่งเนี่ยจบแล้วเนี่ย
ใช่ไหมทำไมเราถึงเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังตลอดเลย
เออ <laughs> ตอนนี้เรา warp มาที่เมืองสีสันอีกแล้ว
เมื่อไหร่มันจะมีแสงที่ตึกเรา
ไม่รู้มืดตื้อ แบบพออยู่ในที่มืดนานๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันแคบไปหมดเลยเว้ยแล้วมันอึดอัด
ใช่เพราะมันแบบไม่เห็นแสงเห็นสี
ใช่มันอึดอัดมากก็ตอนนี้สภาพกูยมมาก
อันนี้คือลอสโซ่ที่สมจริงมากนะดูดิ ดูพุงมันเปื้อนๆเห็นไหม
เออจริงเปื้อนๆด้วย
แต่ว่าตอนเนี้ย เรา
แต่ตอนเนี้ยเรายิ่งกว่าลอสโซ่แล้ว
เราแบบไม่มีที่นั่งไง
ด้านหน้าคนนั่งเต็มเลย ไม่มีที่นั่งต้องมายืนอยู่ตรงตู้วางของอยู่ตรงนี้
เห็นว่ารถเมื่อกี้กำลังเข้าไปอ่ะ
โอ้เมื่อกี้เห็นรถการไฟฟ้าเพิ่งสวนเข้าไปอ่ะ แล้วเสียงเพลงตื้อตื้อตื้อของตู้นี้ก็จะเข้าไปในนี้
มันไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่มีแต่มันจะรบกวนสมาธิคนดูไปดูเรากินลูกอมเนี่ย
อ่ะมันดับเลยเห็นไหม
มาตื้อตื้อ
อะไรกันครับเนี่ย
รู้เรื่องคุยกันได้หน่อย เปรี้ยวกินให้ตื่นตอนนี้เวลาจะตีสองละ ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนยังอมใช่ไหม
ยังโอม มันมีที่ว่างที่หนึ่งไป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 
เจอที่ว่าง
ไปไปไป
เมื่อกี้เห็นเพื่อนลงโน้ตว่าไฟมาแล้วแล้วเพื่อนอยู่ตึกหลังๆก็เลยคิดว่า
น่าจะมา
อ่า
ไม่ถ้าถ้ามันแบบติดตึกอยู่บนตึกเรา
อ่าให้มันรู้กันไปโอเคเดินกลับเข้าไปสี่สิบกว่าตึกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้รอบสองอะ
เรา แปดสิบกว่าตึกอะ
เออแปดสิบกว่าตึกแล้ววันนี้ อ๋อห้องไฟตืดๆเปิดละ
มันเปิดได้แสดงว่าห้องเราต้องเปิดได้
โอเคห้องนั้นไฟตืดๆเปิดแล้วโยโฮยี่ฮีโยโฮ
โอ้ หมดแรงยี่มาแล้วเว้ย
หมดแรงหิวๆแล้ววันนี้ยมซี่มาก
เอ้ยเหนื่อยชิบหาย เหนื่อย
เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำก็นอน
จ้าชิงจ้าชิงจ้าโยชิงจ้าชิงจ้า
วู้ อันนี้คือผลจากการไฟดับนะคะคือเละเทะมากเพราะว่ามองอะไรไม่เห็นเลยเมื่อกี้และขณะนี้เวลาตีสามตรงเลยเหรอ
เป๊ะ
ตีสามตรงเป๊ะนะคะฝนก็อาบน้ำเสร็จแล้วเราจะอาบน้ำแล้วก็นอนกันค่ะก็นี่ก็คือทั้งหมด vlog แบบซุยซุยซุยมากๆซุยที่สุดที่เคยเจอมา
ก็ไฟจะติด
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะตอนนี้ง่วงมากโอเคถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งเป็นกำลังใจให้ในคลิปนี้ด้วย
จริง
เจอกันคลิปหน้า
ไม่มีอะไรจะพูด
บ๊ายบาย